สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันนะคะ วันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่อำเภออู่ทองนะคะ
เดี๋ยวให้ฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ เพลงนี้ครับแม่สาวออนไลน์เป็นเพลงที่
มางานรำลึก อาศรเพชรศรสุพรรณนะคะสำหรับบรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
หัวหน้าศรเพชร นะครับได้บันทึกเอาไว้นะครับ
จะมีศิลปินท่านใดมากันบ้าง เดี๋ยวตามมาชมกันเลยนะคะ เย้ ได้สนุกกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
จบจากผลงานเพลงนี้นะครับเราเริ่มทำการแสดงนะครับ
ตามมาเลยค่ะ เย้
ศิลปินนักร้องท่านต่อไปนะครับจากบริษัท
ครับ
4S Thailand นักร้องนักแหล่กับนักร้องสาวเสียงดีปรบมือต้อนรับยิปซี
นั่น
ศรีสาคร
กับงานเพลงที่จะรับใช้เกมงานเพลงแรก มีชื่อว่าสิงกาสั่งหน้าครับ
โอ้ พี่จ๋า พี่จ๋า มาลา บัว ไปท่องสวดบทพระธรรม ตามคำสอน เพื่อทดแทนคุณบิดา และมารดา น้องก็วอนจงยึดมั่นคำสอน
เสียงปรบมือดังอีกครั้งต้อนรับกับยิปซี ศรีสาคร
สวัสดีค่ะ นางรำด้านหน้าเวทีได้นะจ๊ะ โอ้นาคจ๋า หันมาฟังหน่อย อย่านั่งใจลอยอยู่เลยนาคจ๋า ก่อนจะจากกัน เอามาเนพัชชาหันมาส่งตาเนสักหน่อยมันไกล น้องมีเรื่องราว กุ้ง กุ้งกุ้ง กุ้ง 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 น้องมีเรื่องราวจะมากล่าวขานขอคำยืนยัน ที่สัญญาไว้ รักเดียวใจเดียวแล้วจะไม่เกี่ยวข้องใคร ยังจำได้ไหม นาคนดีนะพี่บวชเป็นพระมันนาสลายเป็นสองตามพุทธนาทอง กันในครั้งนี้สวดมนต์ไหว้พระมันนาสลาโลกีละตัดห่วง ที่มี อย่าให้เป็นมา หนังสือหนัง ทองอย่าได้เว้นทำวัดเช้าเย็นนะอย่าเว้นนาทานกุฏิศาลาบานกวาดทุกวันหลวงพ่อสมภารท่านคงชมเชยและตอบมิน ทำมา
รับรางวัลด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ ตอนบิณฑบาตอย่ากว่าสายตา สอดใส่ไปมาโอ้โหมีแม่ยก
รับรางวัลจากแม่ก่อน
ยกญาติกาละเขา แม่ตุ่มค่ะ
จากแม่
ถ้าสองของเรา เห็นสาวหน้าใส อย่าชะไม้ตามองตาลอยคอยจ้องนัก พระคุณเจ้าโลก วัชชะละเขาจะตีเตียนเรา อย่าไปแซวเขา อย่าคิ้วเลี้ยวตา ศีลพระแม่น้อย221งดงามนางเพชรละมากมีคุณค่า ปราชิตสีบาลีกล่าวมา จงมันรักษาเอาไว้ให้ดี ที่น้องจะสอน ที่น้องจะสอนต้องอย่าถือสา เคยบวชชีมา พอรู้บ้างพี่บวชชีบวชตามแม่หลายปี น้องจึงรู้ดี ที่จะแกล้งเดา อย่าลืมเที่ยวนา สัญญาเคยฝากนะสึกมา จะรักให้มากกว่าเก่า ส่วนตัวของน้องละจับของรักเราชายไหน ก็ไม่เอา ไม่เออไม่เอา จะรอตัวพี่คนดีของน้องใจไม่เป็นสองเชื่อน้องนะท่านน้องจะบวชกี่ปีละน้องนี้จะรอชาตินี้จะไม่ขอ ไม่ รักใครเลย
ปรบมือกับน้องยิปซี ศรีสาคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณแล้วก็กราบสวัสดีด้วยนะคะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ขอบคุณรางวัลนะคะจากแม่ตุ่มด้วยนะคะ
แม่ตุ่มครอบครัวศรสุพรรณนะครับมีเรียกว่าน้ำจิตน้ำใจมอบให้กับศิลปินทุกคนในคืนนี้
โอ้โห แล้ววันนี้มาแต่งตัวมานี่ไม่รู้ว่าเมื่อวานได้มีใครดูสิราณีที่รักบ้างหรือเปล่า
นี่ตอนนี้กำลังดังเลยครับดูแล้วเป็นไงครับแสบหูมากเลยครับผม
อีจ๋านะแม่เนาะเมื่อวานสิราณีที่รักบทบาทเป็นยังไงเล่นเป็นนางเอกเนาะแม่เนาะ
ดีไหมดีไหม
เป็นไงแจ๋นแหลนมากเลยแม่ นี่ถ้าเกิดว่านี่เข้าไปนั่งดู YouTube เลยนะรอดูคอมเมนต์ถ้าเขาด่าน่ะ ดีใจ
อ๋อแสดงว่าเราตีบทแตก
แล้ว
เขาจะ
ถ้าเขาไม่ด่านี่ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่านางร้ายเนี่ยต้องด่าเขาบอกว่าน่ารำคาญดูแล้วไม่อยากดูเลยเสียงแจ๋นแหลนมากแต่เรานี่นั่งหัวเราะเลย
โอ้ เอา อันนั้นได้เป็นเฉพาะในจอหรือว่า ตัวจริงเป็นงี้ไหม
ก็ฟังเสียงเอาสิ
<laughs> อันนี้มันมากับแม่นะครับหมอหนิงก็มา
พี่ คือจริงๆแล้วหนูต้องบอกตรงๆเลยนะแม่นะอันนั้นมันละครแม่
ว่า
ตัวจริงก็เป็นแบบในละครแหละ
ก็ไม่ได้จะต้องแก้ตัวอะไร
อ่ะเดี๋ยวให้มอบต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงนักร้องมากันเยอะครับ
แฟนหน้าคนไหน
คนไหนล่ะครับ
คนไหนอ่ะ
ต้องโห่ไหมมีโห่ไหม
เอาโหสิโหสิ
ใหญ่ใหญ่โห่ให้น้องหน่อย ทีไหนวะเนี่ย อีกทีพี่ใหญ่อีกที
มองไปข้างหลังนะ พอ24คนเดียวแท้ๆแดนเซอร์กูเต้นขนร่วงหมดเลย
สุดยอด
แล้วแฟนหมอคนไหน แฟนหมอคนไหน ฝากหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าปล่อยให้หมอฟันค้างนะเธอนะพี่นะเห็นใจบ้างเถิดแฟน ค่ะ
อะไรไว้บ้างเพลงแล้วก็
ผลงานเพลงนะคะก็ถ้าเกิดว่าบวชลูกบวชหลานนะคะก็อย่าลืมหายิปซี
หนัง ครับ
ศรีสาครไปทำขวัญนาคนะคะ
แม่ทำฝันได้ไหม
คุณแม่ด้วยวันนี้คุณแม่ก็มาด้วยนะคะคุณแม่ก็ทำขวัญนาคด้วย
โอ้ ครับผม
เราทำงานกันเป็นครอบครัวค่ะ
เป็นทีมเงินทองไม่รั่วไหล
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากศิลานีที่รักนะคะ ที่เล่นไป 2 ตอนที่แล้วนะคะ กับพี่เต๋าภูศิลป์นะคะทางช่องไทยรัฐทีวี
ครับผม
32 ดูย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงใหม่นะคะ
ครับ
ที่ลุงออสแต่งให้เดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะคะ
ครับผม
4S Thailand ฝากไปด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของหนูแล้ว เดี๋ยวรับชมศิลปิน ต่อไปเลยดีกว่า
ปรบมือดังให้กับยิปซี
ค่ะ
ศรีสาคร
ขอบคุณค่ะ
ยังไงแล้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะที่หนูดีเจต้นน้ำพาคุณผู้ชมมานะคะ ที่งานรำลึกอาศรเพชรศรสุพรรณนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะกับ ช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและตอนนี้อย่าลืมด้วยนะคะกับคณะตลกหญิงดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคุณผู้ชมทุกแอปพลิเคชันเลย โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันค่ะ